สวัสดีครับช่างหมูครับ วิธีการเปลี่ยนไส้ไก่จักรยานนะครับ หัวประเภทนี้เรียกว่าหัวไส้ไก่เมื่อใช้ไปนานๆมันจะไส้ไก่มันจะเปื่อย เอาหัวไส้ไก่ออกมา มันจะเปื่อยอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเอามือ ลูดออกมา เอาออกมาให้หมดออกมาแล้วอันนี้ถ้าเราจะเอาไส้ไก่อย่างนี้คือไส้ไก่เอาไส้ไก่ใส่ไปอย่างนี้มันใส่ยาก แล้วก็ ใช้สบู่ ที่เปียกๆน้ำ ทาตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เอา หัวไส้ไก่ ดันเข้าไป แล้วเกิดความลื่นไส้ไก่ก็จะใส่ง่าย ดันเข้าไปสุด ให้สุดแบบนี้ครับให้สุดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ตัด ตัดให้เหลือประมาณห้ามิล ตัดออกนี้ นี่เหลือประมาณแค่นี้เราก็ใส่เข้าไปในหัวยาง แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ใส่เข้าไป หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เติมลม อ่าเสร็จแล้วครับหมุนซ้ำอีกทีหนึ่ง ปิดฝา จบเรียบร้อยครับ